อือฮึ
สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะพาท่านผู้ชมมาทำอาหารกันนะคะ ซึ่งเป็นผักที่พวกเราปลูกเองค่ะทำง่ายๆนะคะ ใช้เวลาปลูก สามถึงสี่ วันค่ะ ก็คือถั่วงอกนั่นเอง วันนี้เราจะมาทำเมนูผัดถั่วงอกกันค่ะ นี่ค่ะ นี่ก็คือเครื่องปรุงและส่วนประส่วนผสมในการผัดนะคะ ก็จะมีผักถั่วงอกที่เราตัดรากแล้วก็ล้างให้สะอาด ก็จะมีเนื้อ มีเครื่องปรุง แล้วก็ต้นหอม แล้วก็พริกกระเทียมค่ะ ก่อนอื่น ค่ะ ขั้นตอนแรกเราก็ตั้งหม้อกระทะแล้วใส่น้ำมันให้ร้อนก่อนนะคะ นี่น้ำมัน ทีนะคะร้อนละ
ร้อนแล้วใช่ไหม
อืม
ไม่เอาเนื้อก่อนนะ
ใส่เนื้อก่อนใช่ไหม
อืม ก็กินติด
จากนั้นเราก็ใส่เนื้อผัดลงไปนะคะให้สุกก่อน ใส่น้ำมันอีกไหม ใส่ลูกชิ้นเลยไหม ใส่เลยเนาะ